ย่อขยาย Icon หน้าจอ ถ้า Icon หน้าจอมันเปลี่ยนแปลงไปนี่มาแก้ไขกันนะครับ เดี๋ยวมาดูความรู้พื้นฐานของ Windows ก่อนนะครับ Windows สิบ สิบเอ็ด เนี่ยมันเป็นยังไง โดยให้เราคลิกขวาที่พื้นที่ว่างๆของ Icon เนี่ย ผมจะมาคลิกตรงนี้นะ เพราะว่ามันจะได้ดูการเปลี่ยนแปลงของ Icon ได้ คลิกขวา แล้วก็ที่มุมมองเนี่ย มุมมองหรือภาษาอังกฤษก็เป็น View มันจะมีการแสดง Icon ขนาดใหญ่มี ตอนนี้มันแสดงอยู่ขนาดกลาง แล้วมีขนาดเล็ก แล้วก็ให้แสดงไม่แสดงอะไรจากแนวอะไรเนี่ย เรามาดูลองเลือก Icon ขนาดใหญ่ดูนะครับ อ่ะ มันก็จะใหญ่ขึ้นมาเลย บางคนใหญ่กว่านี้อีก ลองคลิกขวาดูใหม่อีกทีหนึ่งว่างๆ มุมมองอีกวิวนี่นะครับ เป็น Icon ขนาดกลาง คลิกขวาดูที่มุมมองหรือวิว Icon ขนาดเล็ก ก็ปรับแต่งตามความเหมาะสม ถ้าเกิดคลิกขึ้นมานี่แล้วก็ไปที่มุมมอง ตอนนี้มันมีติ๊กถูกอยู่แสดง Icon ถ้าติ๊กถูกไม่มีมันก็เป็นไง มันก็หายไปหมดเลย ที่บางคนว่า Icon ทำไมหายไปหมดเนี่ย เป็นเพราะตรงนี้วิธีแก้ไขก็ง่ายๆ คลิกขวาพื้นที่ว่างๆ แล้วไปที่วิวหรือมุมมอง แล้วไปเลือกแสดงก่อน อ่า แล้วก็คลิกขวา แล้วไปมุมมอง แล้วก็ Icon ผมชอบขนาดกลางนะ ก็จะเป็นแค่นี้ เวลา Icon มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย ก็มาแก้ไขตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นการย่อขยาย Icon แบบตามใจเราอะจะขยายก็ได้ จะย่อก็ได้ แต่ว่าถ้ามันเกิดเปลี่ยนแปลงขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็มาแก้ไขตรงนี้ restart แล้วมันก็ไม่หายนะ ไม่เหมือนเดิมนะ นอกจากเราจะมาแก้ไขตรงนี้เท่านั้น วิธีแรกเลยง่ายๆนะครับ ไม่ไม่ได้ต้องใช้โปรแกรมอะไร กดที่คีย์บอร์ดปุ่ม Control นะครับ แล้วที่เมาส์ที่ปุ่ม scroll เนี่ย ถ้า scroll ไปข้างบนก็ไปข้างหน้า ไปข้างบนนี่ก็ขยาย ลงมาข้างล่างก็ย่อ ลองดูนะครับ ผมกดปุ่ม Control แล้ว แล้วก็ scroll เมาส์ไปข้างบน เนี่ยค่อยๆทำนะครับ มันก็จะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น scroll ลงมาข้างล่าง มันก็จะเล็กลง เนี่ยนะครับง่ายๆเลยนะครับ เป็นปุ่ม Icon อันนี้ถ้าเกิดขยายไปอย่างนี้ ไปเร็วเนี่ย มันก็ไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเวลาจะแก้กลับอะต้องแก้กลับนะ ถ้าไม่แก้กลับเนี่ยเวลา restart ขึ้นมามันก็ขึ้นมาอย่างนี้แหละ วิธีแก้กลับก็ความรู้พื้นฐานเบื้องต้นไง คลิกขวาที่พื้นที่ว่างๆ คลิกขวาที่พื้นที่ว่างๆ แล้วก็วิวหรือมุมมองเนี่ยนะครับ แล้วมาติ๊กตรง Icon ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่แล้วแต่เรา ผมเอา Icon ขนาดกลางนะ เขาก็จะกลับมาเหมือนเดิม นี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ค่อยๆทำ ต่อไปวิธีที่สองนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ลูกค้ามาพอดี โทษทีนะครับ